ใจทำงาน เป็นเวลามาแล้ว 1 ปี จิตใจอ้ายนั้นผูกพัน ต่องานที่อ้ายทำอยู่ มีทุกข์มีสุข ปะปนกันไปวันๆ เห็นน้องยิ้มให้ อ้ายนั้นมีแรงทำงาน ต่อมาไม่นาน มีนโยบายใหม่ๆ ออกมา อ้ายทำงานนั้นบ่ได้ ก็ฝืนใจเจ้านักหนา จึงก้มหน้าเดินจากไปด้วยใจคิดถึง อยากบริการน้องนั้นเหมือนเคยก่อนมา อยากบอกน้องว่า ที่ไปใจอ้ายคิดถึง หากมีวันใด อ้ายนั้นผ่านมาทางนี้ ให้น้องเอิ้นทักอ้ายแน่เด้อคำนาง เท่านี้ก็พอ สุขใจหลายเลยนะ อ้ายขอลาด้วยใจคิดถึง หากมีวันใด อ้ายนั้นผ่านมาทางนี้ ให้น้องเอิ้นทักอ้ายแน่เด้อคำนาง เท่านี้ก็พอ สุขใจหลายเลยนะ อ้ายขอลา ครับ สวัสดีครับ ก็มาทำหน้าที่ค้าขายครับ ครับผมครับ อันนี้เป็นเพลงที่ผมแต่งเองนะครับ เมื่อทำงานคิดถึงอดีตครับ สวัสดีนะครับ ขายของก่อนครับผม